สวัสดีครับสวัสดี วันนี้วันที่ยี่สิบสองสิงหาคมนะครับ แสงเหนือก็จะมาชวนคิดชวนคุย วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นโอบ้างนะครับ ไม่ได้ถ่ายโอนานนานพอสมควรนะครับ มี เอฟ ซี ถามมามากเลยว่าโอพี่แสงเหนือ เป็นยังไงบ้าง โตถึงขนาดไหนบ้างนะครับแสงเหนือก็มาทำคลิปให้ดูหนึ่งคลิปนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมเมตตาช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจแสงเหนือเกษตรพารวยด้วยนะครับ จะขอบพระคุณมากเลยนะครับอามือใหม่ดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับอาแสงเหนือจะอธิบายแบบนี้ โอ้แสงเหนือเนี่ยอายุประมาณสัก เอ่อ สามสิบห้าวันหรือสี่สิบวันนะแสงเหนือจำไม่ได้นะครับ ก็เริ่มแตกใบจริงแล้วล่ะครับผม แต่โอ้ ช่วงนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับตอนแรกต้นจะเยอะมากเลยของแสงเหนือเนี่ย รดน้ำไปรดน้ำมาต้นก็หายไปเรื่อยเลยนะครับผม แต่ไม่เป็นไร ต้นห่างกำลังดีนะครับไม่ใช่เป็นของแสงเหนือเจ้าเดียวนะครับแสงเหนือไปดูของเพื่อนๆหลายเจ้าหลายคนนะครับเป็นเหมือนกันนะครับช่วงนี้โอ เอ่อขึ้นมาแล้วก็ต้นหายตอนขึ้นสองหูแตกใบจริงแรกเนี่ยจะต้นจะเยอะ แต่รดน้ำไปรดน้ำมาเอ่อต้นได้สักสี่ห้าใบเนี่ย ต้นจะหายไปหมดเลยนะครับ สงสัยว่าปีนี้โอจะแพงมากนะครับผม อ่ะมาดูกันเลยนะครับว่าวันนี้แสงเหนือเอ่อใช้อะไรดูแลนะครับผม เอ่อแสงเหนือก็จะมีฮอร์โมนอยู่นิดหน่อยนะครับอ่ะตัวแรกนะครับเร่งรากนี่เร่งราก ตัวที่สองเป็นปลาหมักนะครับคือว่าแสงเหนือมีอะไรก็ใช้แบบนั้นนะครับไม่ได้เน้นมากนะครับฮอร์โมนแต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือแคลเซียมโบรอนนะครับทำให้ใบหนาแข็งแรงสู้ฝนนะครับเอ่อเวลาเรา ปลูกผักเนี่ยแคลเซียมโบรอนจะขาดไม่ได้นะครับ แล้วก็ หนอนก็จะมีอีมานะครับรอบที่แล้วแสงเหนือใช้ก็พีนาเพอรอบนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอีมาสลับไปบ้างนะครับผม ส่วนเชื้อรา โอเล็กๆก็ไม่มีอะไรนะครับแค่ป้องกันแสงเหนือก็จะใช้ตัวเอ่อ copper hydroxide แล้วก็ carbendazim นะครับ ยาที่แสงเหนือใช้ไม่แพงเป็นยาถูกๆพื้นๆนะครับผม แล้วก็จะบอกว่าการทำผักนะครับไม่มีสูตรตายตัวนะครับดูแสงเหนือเป็นแนวทางแล้วพี่ๆก็เอาไปปรับแก้กันได้นะครับเพราะว่าไม่มีสูตรตายตัว เอาเป็นแนวทาง เพื่อจะแบบยังไงปรับแต่งตามใจชอบได้เลยนะครับผม ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับเอามาดูโอก่อนมาดูดูเออมามาดูดู มาดูโอนิดนึงอ่าดูดูนี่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  นี่นะครับว่าโอ้แสงเหนือประมาณนี้นะครับนี่นี่นี่ นี่นี่นี่คือต้นอยู่ครบอ่ามาดูร่องนี้อ่ะดูร่องนี้ ร่องนี้ก็จะเริ่มหายไปบ้างนะครับแต่ก็ไม่หายนะครับเพราะว่ากลางร่องก็ยังมีนะครับก็กระจะกระจะแต่เออมาดูร่องนี้ แต่แบบเนี้ยเดี๋ยวแสงเหนือมามาดูใกล้ๆ แสงเหนือต้องทิวออกนะครับเดี๋ยวแสงเหนือต้องให้คนหยิบออกบ้างนะครับเพราะว่าแน่นไป มันเป็นรอยเท้าคนกิ้งนะครับมันก็จะเป็นกระจุกอย่างเงี้ย เดี๋ยวแสงเหนืออนาคตก็ต้อง ให้คนหยิบออกบ้างนะครับเนี่ยครับผมเนี่ยครับ ต้องหยิบออกแบบนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้คนมาเก็บหญ้า เริ่มเก็บหญ้าแล้ว อ่ะเนี่ยเนี่ยมาดูเนี่ยครับ เนี่ยเวลาถึงรุ่นนี้แล้วเนี่ยก็ จะโตไวแล้ว แต่รุ่นเล็กๆเนี่ยจะโตช้าอย่างนี้ก็จะโตไวอย่างนี้ก็จะแน่นไป เดี๋ยวแสงเหนือก็ต้องให้คนหยิบออกบ้างนะครับเพราะว่ามันแน่นไป เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะเนี่ยหยิบออกประมาณนี้นะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ